สวัสดีค่ะ วันนี้ Nisa ตัดสินใจจะไปเจาะหูค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
วันนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลพัทยาค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมาก อยากเจาะจะแย่อยู่แล้วเนี่ยค่ะ
ทำไมวันนี้ถึงตัดสินใจว่าอยากเจาะอะคะ
ก็เพื่อนๆบอกว่ามันเจาะแล้วมันไม่เจ็บ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเราไปเลือกต่างหูแล้วเจาะหูกันนะ
เย้
บาย อะไรนะคะ
กว่านิดนิด
กลัวนิดนิดไม่เจ็บหรอกเจาะพร้อมกันเลยสองข้าง
ดูนะพี่อันนี้ก่อน
ตอนนี้เจาะแล้วนะคะเป็นอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
แต่จะมีต่างหูให้เลือกนะคะ
อ๋อเขามีต่างหูให้เลือกแล้วหนูเลือกเป็นสีชมพูใช่ไหม สวยมากเลย โอเค เจ็บไหมคะ
เจ็บนิดนิดค่ะ
เจ็บนิดๆเนาะ ถูกใจไหม
ถูกใจค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
อย่าลืม
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้นี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแบบนี้ได้ไหม
<laughs>